วัสดีค่ะน้องนุ้ยแต่ตามมารีวิวเล่นเจน้ำ
ขาวเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยลืมน้ำเงินลืมน้ำเงิน
ระบายเป็นไหมเนี่ย
ไปเป็น
แล้วพี่ดา
กำลังเอาผสมสี
เหรอ แล้วพี่อุ่นน่ะ
กำลังผสมสีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ นี่นิชาระบายอะไรอะ รูปอะไรอะ
ลูกบ้านบ้าน
ทะเลค่ะ
บ้านกับ
บ้านอะไร
บ้านลุงแม่กับ บ้านลุงแม่กอง
อืม
ต่อไปก็เหลื
สนุกไหม
สนุก
อง ขาว อุ้ยขอโทษนะคะ นี่ค่ะสวยไหม
ไหนอะ รูปอะไรอะ
ผสมสี
ผสมสี
ผสมสีกัน
นิชาสีอะไรอะ สีอะไรนะสีอะไร ที่ผสมเมื่อกี้สีอะไร
สี
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
เพนเพน
อันนั้นอะไรอะสีดำภาษาอังกฤษอะไร
แบกแบก
เป็ด
black
ต่อไปสี
อ่าอันนั้นสีอะไรภาษาอังกฤษอะ
ปู
บู
blue
ให้ทายว่าสีอะไร กลายเป็นสีอะไรก็ไม่รู้เธอใส่ดำไปหมดแล้ว
สนุกไหม
สนุก
เจ๋งปะล่ะ
อ่ะ bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตอนนี้น้องนิตาจะไปเที่ยวทะเล
อ๋อ ฝากอะไร
กดไล
ฝาก
ค์
กดแชร์กด subscribe
ไลค์ กดแชร์
กดติดตา
กดติดตาม
ม
กดติดตาม
ให้พวกเราด้วย
ให้น้อย ให้พวกเราด้วย
bye bye เดี๋ยว
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
bye bye อ่ะ
ย
bye bye